เดี๋ยว
เซอร์ไพรส์แบบ
ทำไมออกมาเป็นสดใสวะ
จริง
ใจเย็นๆใจเย็นๆมีสติหน่อยมีสติหน่อยเขาไม่กลับมาแล้ว
ใจเย็นเออ
เราเล่นกับระบบ
เพื่อนรักเพื่อนร้ายเรารู้กันแค่นี้นะ
เออเราเล่นกับระบบ
เออ
ข้าน้อยเสื้อว่า
ฉันก็งงเหมือนกัน
안 녕 하 세요 จงซิสวัสดีครับ
안 녕 하세 요 จอซิสวัสดีครับ
วันนี้เรามา react อะไรก่อน
Red Velvet
เลเวลเวทใช่ไหมเค้กแดงเลยน้องเค้กแดง
แน่นอน เห็นมีใครดู teaser ดูอะไรใดๆมาก่อนไหม
ไม่ได้ดูแต่ว่าเหมือนภาพ art สวยหลายคอนเซปต์
เออ
อืม
อยู่ประมาณนั้นมีคนพูดถึงใน
ใช่มีคนพูดถึง
Openchat ของเรา
ใช่
Twitter ด้วยใดๆเห็นผ่านตาแน่นอน
เยอะมากใช่ แล้วก็ได้ยินมาว่าเม็ดเยอะแบบมีคนมาเจอ
อุ๊ย
หรอ
ว่าเสียงใน teaser อ่ะเป็นเพลงแบบ reverse
อ๋อเออใช่อันนี้เก๋มากอืม
หรอ
ใช่
สับขา
หลอกลวง
เออ
หลอก
หรอ
เหมือนถ้า reverse มาจะกลายเป็นเพลง
ใช่
ปัง
มีวายความแบบสยองขวัญ
เออมิสวงนิดนึงมิสวงว่ะ
อ่าอ่า
มี
พิศวง
พิศวงกับ mystery
เห็นป้าเพราะว่าเพราะว่าเพราะเพราะว่ามีคนเงาอยู่ข้างหลังผู้ชายเห็นปะ
รวมกัน
ใช
เออ
เฮ้ย่
เธอเห็นคนเดียวหรือ
น่าอัว
น่ากลัวมาก
เปล่า
อุ้ยโอริโอ
แก
<laughs> แกหยุดก่อน
จบ
วันนี้ชี comeback มาในเพลง Chill Kill
การฆ่าแบบชิล
Chill Chill
เชลเชล
เลย นี่ว่าไปดูแล้วเลยดีกว่า
อยากดูแล้ว
ได้
ป่ะ
เลย
แปะไปดู Chill Kill Red Velvet เค้กแดงกันสามสองหนึ่ง
สามสองหนึ่ง
อุ๊ยจริง
มึงน่ากลัว
ใช่
เหมือนหนังนี้เลยที่จะเข้า Conjuring อ่ะที่แบบว่าไปที่บ้านอ่ะ
อืม
มีความหนังผีฝรั่งย้ายเข้าบ้านใหม่
ใช
อืมอื่ม
ลากเฟอร์นิจงเฟอร์นิเจอร์ เก่งมากตรงเฟรมสุด
<laughs> ไม่ไม่ mark จุดไว้แล้ว
ๆ โอเค
เตรียมเต้นเหรอ
อ๋อถ่ายรูปครอบครัวเหรอ
อ๋อ
อุ้ยหลอนอยู่นะแก
ยังเดี๋ยวก่อน
วิ
อุ๊ย โอเค
อุ้ย
อุ้ย
ตัดรูป
แล้วซับอ่ะ
เดี๋ยวสับ
อุ้ยดนตรีปุ๊บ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 
อืมบึ้ม
เออ
โอ
อืม
้
อุ้ย
สวยมากเลยอ่ะ
ปากอ่ะ
เออ
ฉ่ำนะ
อ่ะ
หา
ไว้
หา
วะ
ว้าย
เดี๋ยว
เซอร์ไพรส์แบบ
จริง
ทำไมออกมาเป็นสดใสวะ
มึง
ฮะ
ฮะ
เขาเล่น
มีคนตาย
เขาเล่นความตลกลายปะหมายถึงว่า
ไม่รู้แล้วเดี๋ยวก็กลับมาเป็นแบบ
เออ
verse แรกเหรอ
ใช่
เฉพาะท่อนฮุกอะ
เนี่ย
เหมือนสองมูดเลยอ่ะ
ใช
อืมอื่มรวมแม่งเลย
อืม
เยลีเด่นนะ
ใช่
เพลงเนี้ย
เขามีเรื่องราว
โดนแน
acting acting ว้าย
่
ใครฆ่าอะไรอ่ะ
หอจะแตกเหรอ
ใช่
เออ
บิวบิวอุ๊ย
อุ้ยสวยมากเลยอ่ะตุ๊กตาเวอร์
แรปแรปเลิศด้วย มาก
สูงปี๊ด
จริง เธอเยลีเด่นจริง
เธอเยลีเด่นมาก
อืมอืม
ๆ เออ
เออเจจอย
เอ้าเรามูดแบบสดใสมากเลยอ่ะ
ใช่ มัน
ยิ้มยิ้มด้วยนะ
จริง
มัน contrast อะ
เวนดี้คือ
ชิวคิวปะ
อ๋อ
เออ
เข้าใจ
ฮะ
ตกใจตกใจ
ตกใจนะเมื่อกี้ตัดจบเลย
อุ้ยแต่ฉันชอบแต่ฉันชอบ mood แบบนี้นะหมายถึงว่าชอบ mood ที่มัน
เนอะ
เออเออ
มันดูเป็น cinematic อะมันดูเป็นหนังอะ
อืม
จอยเป็นแบบรุ่นพี่มือตบ
ฮะ
อ๋อนี่ก็คือเข้าบิดเหรอ
พีฮุกตัดมา
แล้วก็กลายเป็น synth pop
อันนี้บ ริดจ์ปะ
เออ
บริดจ์ปะ
bridge
อย่าบอกนะ
เออ
เธอจะเผาบ้านเหรอ
เออจริงด้วยอุ้ยลายประสานพอมาก
บ้านะ หอมมากอ้าวอีดอก
อืม
ตำรวจ
นางเป็นโจรเหรอ
นางเป็นฆาตะนางฆ่าคน
เป็นฆาตกร นางรุมฆ่าเหรอ
ใช่ฉันคิดว่าผู้ชายคนนั้นเป็นเหยื่อ
เล่นใส่ตำรวจ
ว้าย
<coughs> โอ้ยซีนสวยนะ
มึง
เราเล่นกับระบบ
เพื่อนรักเพื่อนร้ายเรารู้กันแค่นี้นะ
เออเราเล่นกับระบบ
เออ
อ๋อแล้วก็ยอมโดนจับพร้อมกัน
ใช
อื่ ม
อันนี้คืออะไรทีวีคืออะไร
แล้วผู้ชายคือ
ชิวคิว
ผู้ ผู้ชายคือ
อุ๊ยเธอสนุกอ่ะฉันชอบ
อุ้ย อุ้ยฉันชอบอันนี้จังเลยโลโก้
เออ
Typography ใช่ปะสวย
โทกับ
ฟอน
มาก
เออ
ไทโปกราฟีสวยมาก เป็น
แอบงง
ให้คุณเก้งก่อนว่าไงยายโอ
ข้าน้อยเสื้อว่า งงแต่ส่วนตัวฉันชอบ mood แบบแรกมากกว่า แบบว่าก่อนที่จะสดใส เพราะว่า
อืมอืม
อืม
ตอนแรกเข้าใจว่ามันจะมาเป็น
อืม
feel dark dark อะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกคิดว่า เอ๊ะ มันจะอยู่ในจักรวาลเดียวกันกับเอ่อ aespa หรือเปล่า เพราะว่ามันดูปล่อยมาใกล้ๆกัน แล้วมันมีความแบบว่าอึมครึมอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
อ่า
แต่ก็พอเข้า hook ก็เฮ้อ
เฮ้อ
งง อาจจะต้องฟังหลายๆรอบแต่ว่าท่อนที่ชอบคือท่อนนี้แหละ
จริง
ท่อน bridge
มี ad-lib แทรกมาแบบเสียงอลัง่การมาก
ใช
อืม
สุด
อืม
อารีบเสียงสวยมาก
ใช
ๆใช่
่
อืม
เดี๋ยว
ยาวีนยาวีน
เมื่อกี้แบบตื่นเต้นเร้าใจกับเนื้อเรื่องอยู่แล้วก็แบบเออ
อืม
mood and tone เอ็ม วี สนุกมากฉันก็แบบว่าอุ๊ยอุ๊ยอะไรอะอะไรอะไปเรื่อยใช่ปะแต่ถ้าตั้งใจฟังเพลงอะฉันก็งงเหมือนกัน
อืม <laughs>
คืออยู่ๆแบบเออท่อน hook switch ว่าบึ๊บไปเลยช่วงแรกๆอะตอนมัน
มาอีกปะ
ไม่
ปุ้งปุ้งปุ้งดนตรีที่กุยทักอะเออบึ้ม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 อะเอออันนั้นอะ
บุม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 เออ
work ชอบแบบนั้นเหมือนกันตอนช่วงแรก
อืม
เอ็ม วี อ่ะมันผสมทุกอย่างเข้ามา คือถ้าสมมติว่าเรามองเรื่อง เอ็ม วี ที่เป็น part ของการฆาตกรรมอย่างเดียวอ่ะ
เออ
อืม
สนุกไปเลยแล้ว
ใช่
อืม
อืม
พอมันมีภาพของการเต้นกับเพลงที่มันแบบสดใส
เออ เออ
อืม
มันก็คือ distract เรา
เออ
อืม
ในขณะที่ถ้าสมมติเราพูดถึงเพลงอย่างเดียวโดยไม่มอง เอ็ม วี อ่ะนี่ว่ามันก็เป็นเพลงที่ดีเพลงหนึ่ง
เออ
อืม
แต่คือตอนเนี้ยพอมัน distract กันละกันอ่ะคือ
อืมอืม
อืม
คือฉันกำลังติดตามเนื้อเรื่องอยู่แล้ว
อืม
เต้นทำไมอย่าเพิ่งเต้น
อืม
อ่าเข้าใจเข้าใจ
<laughs>
เออ
ฉันเป็นแบบเธอ
เออ
เหมือนโดนช็อตอีดอกแบบช็อต
เออ ใช่ประมาณนั้น
เออ
รู้สึกเหมือนใกล้ๆกันกับทุกคน part story มีเรื่องที่อยากเล่าแหละ แล้วก็
อืม
อืม
part เต้นมาเพื่อตัดกับความดุดันของ part story เนาะโอเคมันมีความ contrast กันค่อนข้างสูงแต่รู้สึกว่ามันไม่ได้แบบเอ๊ะอะมันมันมีการเข้า
อืมอืม
part ที่ค่อนข้าง smooth ระดับหนึ่งพอจะเข้าใจได้ด้วย
อืม
อืม
ที่มาของวงอะแล้วก็พอน้องอาร์มเหมือนพูดในนั้นเลยว่า
อ่า
chill kill อะมันกลายเป็นแบบว่ามันไม่ใช่ใช้คำว่า
อืมอืม
chill เพื่อมาเป็น adjective ของคำว่า kill อ่ะ
อืม
มันคือแยกคำเป็น noun กับ noun คือกูทั้ง
อ่า
chill และทั้ง kill ก็เลยเข้าใจเออก็เลยเข้าใจในคอนเซ
อ่า I see
อืม
ปต์ได้พอหลังจากเอ่อ hook แรกแล้วมันสวิชมาเป็น mystery เหมือนเดิมใช่ป่ะ
อืม
อืม
ก็เริ่มแบบอ๋อโอเคเขาจะเล่าแบบนี้แหละ
ฉันว่าจริงๆชีใบมา
ใช่
ชีใบตั้งแต่ชื่อเพลงแล้วว่าเดี๋ยวชีชิลเดี๋ยวชีคิว
อืม
เออใช่อาอารมณ์นั้นเออแต่
เออ เออเออเออ
ถูกไหม
แต่เราก็ตีความไปด้วยความที่มันเป็นสองคำอะเนาะเราก็นึกว่าเออเป็นแบบ
เออเออ
chill มาขยาย kill อะไรอย่างงี้
อืม
ใช่
พออามตะโกนพูดว่าเอ้ย chill kill ไงเราก็เลยอ๋อ get
อืม
get แหละ
concept แหละอืมก็เลยไม่
อืม
อืม
ได้แบบกระโตกกระตากอะไร
นี่ฉันว่างานแบบเนี้ยมันดูเป็นเสน่ห์ Red Velvet
อืม
คือใจหนึ่งอะเมื่อกี้แวบแรกอะคิดขึ้นมาว่าทำไมไม่ดันความแบบจะคิวก็คิวให้สุดไปเลยจะชิลก็ชิลให้สุดไปเลยใช่ปะ
อืม
อืม
เราอยากให้รู้สึกว่าอยากให้ชิ้นงานมันแยกชิ้น
อ่า
เออมันรู้สึกว่าพอเสพแล้วอะมันไปสุดในทางใดทางหนึ่งอะไรเงี้ยแต่พอคิดไปคิดมานะ
ไปถึงกว่าอืม
อืม
งานทั่วๆไปอะก็จะเป็นสุดทางใดทางหนึ่งใช่ปะ
อืมอืม
เออมันไม่มีใครทำแบบไหนที่ หลอนอยู่แล้วจะเต้นทำไมอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมันมันพบเห็นได้จาก
เออเออ
เออเลเวล
ในนี้
เลด
เวท
เท่านั้น
เวล
อืม
ใช่ก็เลยรู้สึกว่าโอเคเข้าใจแล้วเป็นเสน่ห์ของของวงเขาจริงๆว่าเป็นสไตล์เขาที่สลับทำได้ทั้งสดใสและมี
เออ
อืม
ความแบบ mysterious สยองขวัญอะไรอย่างเงี้ยก็เลย
อืม
เป็นอะไร
อืม
รู้สึกว่า
ที่ unique ของเขา
ใช่ มันก็ลงตัวแล้วมันก็ดูเป็น signature Red Velvet สุดๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วไอ้ part story อ่ะคือไม่ได้แบบเล่นแบบกึ่งกึ่งเล่นด้วยนะคือ scene ภาพ
เล่น
เอา
นี่คือเอา
เออ
จริง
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 ใช่
เออ
เลือดมา
อื
ใช่
ม
กระจกแตกเหยียบนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยมัน
มุมกล้อง
มันมันจริงไปหมด
แล้วฉันชอบความแบบ absurd อ่ะก็มาเต้นให้ตำรวจดูหรืออะไรอย่างเงี้ยมันแบบอะไรอะงานมันงานมัน weird แบบคือมันถึงในใน
เออ
way ของมันอะไรอย่างเงี้ยคืออาจจะไม่ใช่ใน
เออ
way ที่ตั้งใจให้เป็นแต่ละ
อืม
ให้พูดอะก็ทำถึงในแบบของเขาอะ
อืม
อืม
อืมอย่างนี้ดีกว่าอ่าชอบลายประสานเสียงเพราะเหมือนเดิมคือมันจะมีความแบบเสียงหวานเสียงใสลูกแก้วลูกใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดนตรีทำถึงทำได้ดีในมาตรฐานของวงเขาเลยแหละเอาจริงๆ
อืม อืม
เฮ้ยไม่มีใคร
อืม
อืม
พูดถึงเรื่องเต้นเลย
พอไม่ค่อยเห็น
ไม่ค่อยเห็น
ไม่ค่อยเห็น
เลย ใช่ขึ้นไลฟ์หรือยังก็ไม่รู้
แต่ที่เห็นก็คือ acting นะ
ไม่มีไม่มี
เออ
เออ
acting คือค่อนข้างแบบการแสดง
อืมอืม
อืม
เลย
อืมจริงจริง
เต็มที่เลย
แล้วถ้าให้พูดถึงเรื่องเพลงจำจำเนื้อเพลงได้ไหมหรือจำท่อนได้สักท่อนไหม
อ่ะละ
จำได้แค่มันขึ้น
ก็จำได้แต่เสียงสูง
มันขึ้นที่ไม่ใช่ซับเวียดนาม
จำไม่ได้
อ๋อ
ซับเวียดนาม
ว่า ว่า don't think about tomorrow แต่
เออเออ
เออใช่ใช่ก็นั้นแล้วก็อืม
ว่าอะไรก็ไม่รู้อะตอนนั้นเออ
อืม
อาจจะต้องฟังอีกสักรอบหนึ่งพี่
ใช่
ใช่
สาว
อ๋อเออใช่เออเหมือนยังไม่ได้ค่อยมีท่อนจำเท่าไหร่เนาะ
ใช่ อืมอืม
อืม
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 เราจำได้แต่ดนตรีวึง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 ตอนต้นเพราะมันเป็นช่วงที่เราชอบถ้าสมมติว่าฟังเพลงเฉยๆแล้วไม่ดู
ตอนต้นอืม
เอ็ม วี อ่ะมันอาจจะลื่นกว่านี้
อ่ะ
อืม
แล้วพอใช่ไหมแล้วพอมาดู
จริง
อืม
เอ็ม วี มันเลยรู้สึกแบบคือ mood อ่ะมันถูกบิวมาว่าสยอง
ดิส
กำลังเออ
สยองสยอง
เออ
เรา
อย่างเงี้ย
เออ
ก็คาดหวังสยองสยองสยองไง
ใช่
ใช่ อะไรอย่างเงี้ยมันเลยแบบทำงานกับเรานิดนึงไม่มีไลฟ์จริงๆหรอ
เรา
ไม่มี
เราจะยังไงเราจะดูอีกรอบโดยที่เปิดซับดีๆไหมไป
แต่ชอบเปิด ชอบซีนเปิด
สุดๆย้ายบ้าน
จริง
มูดหนังผีเลยอะแม่แบบ
อืม
หนังภาพ
ลองดูซิมีสติกเกอร์อยู่ข้างล่างหรือเปล่าลากเก้าอี้มาซะตรงเลย
ฆาตะ
นะกูว่ามี
มีอยู่แล้ว
อืม
เก้าสองหน้า
แต่ชอบซีนเปิดอ่ะ
ใช
เออ่
ซีนเปิดเก๋มากอืม
อันเนี้ยดีเนาะ ดูหลอนดี
อืม
เนี่ยดูดนตรีดิ
แล้วเป็น point พี โอวี
ให้เขา feel แบบเขาพยายามกำลังจะเต้นให้ใครดูอย่างเงี้ยเหรอ
อุ้ยแล้วเมื่อกี้เหมือนเป็นมีดกรีด
เป็นมีด
ใช่
ภาพ
ใช่มีดตัด
กรีดกรีดหน้าผู้ชายนี่ไง
ตัดภาพ
เพื่ออาจจะเป็นแบบ feel เจ้าของบ้านหรือเปล่า
ไม่รู้ใครเอ่ย
ตันเตอร์
เฮ้ย เฮ้ย
ใครมานะ
ท่อนนี้ท่อนนี้คือ RedVelvet มาก
มาก
จริงๆตรงนี้กำลัง happy
นี่ไงเจอห้องลับแล้วค่ะ
เนี่ยพอชีลงมาชีก็เริ่ม
อืม
เนี่ย
แล้วก็อุ้ย
ชีเริ่มแบบเป็น
อ๋อ
เออชีก็เป็น
บ้า
ชีเริ่มไซโค
ชีหลอน
บ้า
ไอรีนสวยจังวะ
มาก
ฉันกำลัง
เออ
หรือว่าจริงๆพวกชีตุยไปแล้ว
ไม่
ไม่ใช่ใช่ไหม
ว่าชีทำลายหลักหลัก
ชีโดนจับ
ชีอำพรางฆาตกรรมอยู่
ฐานอืม
ที่ฆ่าใครวะ
ผู้ชายคนนั้นไหม
มา
อยากรู้
เราชอบคนนี้มากเลยอะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆมีสติหน่อยมีสติหน่อยเขาไม่กลับมาแล้ว
ใจเย็นเออ
เออ
เออ
<laughs> รูปใครอ่ะเออ
กรี๊ดไปเลย
ฉันก็ไม่ได้รู้สึกดีนักหรอก
สวยมาก
จริง
เอลิบอกพวกเราฆ่าคนไปแล้วค่ะพี่สาว
อุ้ยแต่ท่อนไอรีนแบบ
เอ้ยท่อนเนี้ยท่อนเนี้ยดีนะ
เออ
ไม่เป็นไรนะ
แบบเออช่างเถอะ
อ๋อก็คือ Don't think about tomorrow คือวันนี้จะเป็นไงไม่แบบไม่อะไรนะพรุ่งนี้ก็
ก็ ก็มัน
อืม
คืออย่าไปคิดถึงพรุ่งนี้
ตายไปแล้วเออจอยเอ
เออ
อ
I know you will
ไปไป
Waiting you here waiting for you here for a happy ending.
อืมไม่ต้องคิดถึงพรุ่งนี้ละ
สิบสาม
จำท่าไม่ได้อยู่ดี
เออ
ปึ๊บปึ๊บ
อันนี้ feel ว่าแบบอ่ะ
มีแค่
เออ
ต่างคนต่างนอย
ส่งน้องเยลิไปเรียนค่ะ
อืม
เอา
แล้วแต่มูเนี่ย
I won't cry because of you.
หนีกันเถอะงี้
ใช่
เผาแม่งเลย
อำพราง
อำพรางแต่ถ่ายเก็บไว้เป็นหลักฐานหมด
โห
lyric ดีนะ
เนี่ย End of Time ดีมาก
อืม
นี่ก็คือแบบช่างแม่งละจ้าโดนจับไม่เป็นไร
ไอรีนบอกกูทำใจมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว Don't think about tomorrow
ตอนแรกกูนึกว่าไอรีนแบบมีพลังพิเศษแบบมึง
เปล่าแบบ feel เป็นคนแรกที่ทำใจได้
เป็นแมง
แล้วเต้นยันเช้าตรู่อ่ะ
จริง
ดูดิดูดิหน้าแบบหน้าแบบ
หุยตอนจบจบแบบนี้ปะเนี่ย
ใช่
ให้จำแต่ตอน happy ไง
อันนี้คือให้เออให้ตอนตอน happy พอเมื่อกี้คือเหมือนแบบว่า
เออ
เข้าคุก
อืม
โดนจับ โดนรวบ
อืม
เต้นนานมาก
ก็ยังจำได้แค่ Don't think about tomorrow ใช่ป่ะ
แอดดีก็จำได้แล้วนะ
ใช่
เออ นี่ แต่จบเสียงกระเซ้ามากเลยชอบ
อ่ะจริง
มันต้องแบบหายใจใส่ไมค์อะแบบ <laughs> แล้วแล้วก็หอบ
เขาทำเผื่อเหนื่อยจริงตอนโชว์
เอ่อ ending
ใช่
เออ
fairy
ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์
คืออยากรู้ว่าแบบถ้าจบมันจะแบบล้อมวงเป็นวงกลมหรือเปล่าหรือว่าแบบยืนแยกอะไรเงี้ย
ดีนะ
ถ้าล้อมวงเป็นวงกลมจะชอบมาก
โอ้ยอยากดูเลยอะ
ใช่ ประเด็นคืออยากเห็นท่าเต้น รู้สึกเหมือนเหมือน
เอออยากเห็นเยอะกว่านี
เน้อะ
แค่นั้นแหละ
ไม่ค่อยไม่ค่อยจุใจเท่าไหร่เลยท่าเต้นอ่ะ ก็เลยแบบอยากดู
อืม
เพราะเขาขาย story เนาะเขาขาย
ไลฟ์
อืม
story ส่วนใหญ่
อืม
ใช่ใช่
นี่ว่าขายแบบขายการดูหลายรอบ
ถูก เพราะว่ารับสารไม่ทันสุด
ใช่ ต้องทำความเข้าใจ
ให้หายงง
ๆ สุด
เออเออแต่ดูรอบสองเข้าใจขึ้นนะ
หน่อย
ๆ
อืม
เออ story สนุก
อืม ต้องพูดถึงเรื่องเพลงอย่างเดียวอ่ะ มีแววเข้าอันดับ
ว้ายอีกแล้วเหรอ
เออ แต่ว่าต้องฟังเรื่อยๆก่อน
เฉลยแล้วเหรอ
หมอดูเหรอ
ยังยังยังไม่เฉลยใดๆ
ครึ่งปีหลังเหรอ
ครึ่งปีมี
เออ
เอ็ม ซี อยู่นี่นะ ครึ่งปีหลังเหรอ
<laughs> รออยู่
ครึ่งปีหลัง
ฉันรออยู่สุดๆ
เออ
ประมาณนี้
รู้สึกว่าดูจบมาทิ้ง after taste ให้เราไว้ประมาณนึง แล้ว
จริง
อืมอืมอืม
ก็รู้สึกเหมือนแบบอยากกลับไปดูกันอีกรอบอย่าง
ใช
อืม
นี้
่
อืม
ก็ประมาณนี้นะ
อืม
สำหรับใครก็ตามที่แวะเวียนมาดูจองซิสเป็นครั้งแรก อย่าลืมกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งสามารถคอมเมนต์พูดคุยแวะเวียนไปดูวิดีโออื่นของช่อง ถ้ามีการพูดถึงเราใน Twitter อย่าลืมใส่ hashtag จองไว้ซิสพวกเราด้วยนะ
จองซิส
ขอบคุณแขกรับเชิญสองคนในวันนี้ของเราด้วยจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้านะ อันยอง
อันยอง